สวัสดีครับ วันนี้พี่เทนก็จะมาเตะบอลที่สนาม เดี๋ยวเราไปเตะกันเลยนะครับ
น้องนายมาทำอะไรคะ
มาดูพี่เทนเตะบอล
มาเชียร์บอลพี่เขาด้วยใช่ไหม
ทำไมไม่ทำไมตกไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวจะตกนะคะ
ถ้าถ้าบนเนี้ย
ตกนะคะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ วันนี้น้องนายไม่สบายใช่ไหมคะ วันนี้ไม่สบายใช่ไหมคะ เป็นอะไรตัวร้อนใช่ไหม ยิ้มก่อน ยิ้ม พี่นายจ๋า
กินอะไรคะ กินไส้กรอก ข้างในมันที่ไหนเนี่ย ฮะ ข้างในมันที่ไหน ที่ไหนคะ?